เสียหญ้ามันอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาทางบ้านโนน มันก็เกิดดีอยู่ หญ้าก็บ่ทันได้หลาย เพิ่นดินขาวอากลากอยู่ มาทางบ้านโนนมื้อนี้ ซุมื้ออยู่บ้านทางผาด จิบว่าท้องฟ้าก็งาม ท้องฟ้าเมฆก็สวย สวยสวย เมฆสวยสวย น่ามักจั่งซี้เด้ เขาคนต่างประเทศเขามักเมฆมักบรรยากาศ
มันบ่ครึ้มนี่เจ้าเฮ็ดอยู่ผม คันออกไปแดดมันแจ้ง
เมฆ เก็บบรรยากาศสวยๆ ให้ชม มาสามมัน มาเสียหญ้ามันหน่อย มัน ต้นมันก็เกิดดีอยู่ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ